สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ ตอนนี้นะคะเรากำลังจะทำการหา ซียู มีคนอยากเจอซียู
ใครอยากเจอ
ในคอมเมนต์น่ะเขาบอกว่าอยากให้อัปเดตซียูหน่อย
อืม
ใช่ ตอนนี้นะคะซียูไม่ได้อยู่ในกล่องแล้วนะคะ เพราะว่าเก็บไม่ได้1 2คือ เขาดู ไม่เชื่องก็เลยเลิกเก็บนะคะ นี่ไม่ได้เก็บมาประมาณอาทิตย์นึงแล้วเนาะเกือบอาทิตย์ได้ละ
ใช่แบบว่ามันปฏิสัมพันธ์มันแย่ลงอะเนาะ
ใช่ค่ะ ดังนั้นก็เลยทำใจนะคะ เก็บขี้เอาแล้วกันเนาะ ที่อยู่ใหม่ของเขาก็คือนี่นะคะ ทุกคนเป็นเตียงชั้นที่2เป็นห้องเหมือนเป็นเตียงเก็บของอ่ะไม่ได้เอามานอนนะคะหาเจอไหม
เฮ้ยเหมือนเห็นละเหมือนเห็นละ
เหรอ ไหน
นี่ไงใช่ป่ะ
ไหน
เนี่ยเห็นไหม
อยู่ในนี้เหรอ
นี่ไง อ๋อไม่ใช่ว่ะ มั่ว
ไหนนะอยู่ในนี้
เฮ้ยอยู่จริง
เฮ้ย เฮ้ย นี่นะคะ ที่อยู่ใหม่ใช้ได้กว่า
เหียว
จ้าเอ๋
เอโย
ฮัลโหล มาเร็วกินกล้วยปะนี่ซียูเห็นอะไรเปล่ากล้วยมาเร็วออกมาเร็ว นี่ตอนนี้นะคะระดับความเชื่อใจบอกเลยนี่ตรงนี้ได้แล้วนะดูนะ
จากคลิปที่แล้ว
จากคลิปที่แล้วโอ้ทำได้ไหมเขาไม่กล้า
เห็นไหม
เห็นไหมเห็นไหมไม่กัดแล้วไม่กัดแล้วเห็นไหมคะเข้ามาแล้วดีเก่งมากค่ะซียูไม่กัดแล้วนะคะลูบหัวได้แล้วเห็นไหม เห็นไหม นี่โอ้ยประทับใจมากเลยผ่านมาแค่อาทิตย์เดียวเองนะคะ อะไรหิวเหรอมา พี่เดี๋ยวให้
แต่เชื่องขึ้นเยอะเลยเนาะ
ยังให้เยอะ ไอ้ตูดฮะ
แค่ได้แค่นี้ มันแค่ได้แค่นี้
เขากลัว คือเรียกมาหาได้แล้วซียู มาเร็ว เร็วมาเห็นไหมคะเรียกเดินมาหาแล้วนะคือไม่ใช่อะไรเดินมาเอากล้วยนะคะคือเข้าใจว่าซียูคือได้กินกล้วยอะไรแบบนี้ นะคะซียู อยู่ปะ เก่งมากเลยไอ้ตูดลิงเก่งมากเลยไอ้ตูดลิงใช่ไหมครับนะลิงน้อยสนมาก พี่เบลก็เป็นคนขี้กลัวนะทุกคนไม่ใช่ว่าพี่เบลไม่กลัวนะแต่ก็นะกัดก็กัดนะคะ แบบหลายคนบอกว่าคุณพวกพี่ซาดิสไงพวกพี่ไม่กลัวกัดกลัวนะคะทุกคนกลัวมากด้วยนะคะกลัวเจ็บนะคะแต่ว่าอยากให้เขาเชื่องเนาะก็ต้องกล้ากับเขาหน่อยนะคะกล้าเลยบอกเลยดิ ยุ อร่อยไหม กล้วยเนี่ยอย่าให้เยอะมากเนาะต่อให้โตแค่ไหนก็อย่าให้เยอะนะคะเพราะว่ากล้วยเนี่ยเขามีฟอสฟอรัสเยอะนะคะฟอสฟอรัสจะทำให้ดูดซึมแคลเซียมพอดูดซึมแคลเซียมกระดูกก็ไม่แข็งแรงกระดูกเปราะเดินไม่ได้ไม่มีแรงจบปิ้ง
ตาย <laughs> เอาง่ายๆแล้วแบบ
แล้วมากินฟอสฟอรัสมาหนู หนูหนู หนู มันไม่เป็นตัวอย่างที่ไม่ดีแล้วทุกคนอย่าทำตามนะพี่เบลกลัวอะไรดี
บลูเบลผู้กลัว อีเห็นกัด
ผู้สั่งสอนคนอื่นแล้วกลัวเองคืออะไรไม่เราจะต้องไม่กลัวมาวันนี้ยังไงก็ต้องได้เดี๋ยวขอเปลี่ยนมือได้ไหม
ได้ได้ได้
มา เดี๋ยว นะเห็นปะเห็นปะ
น่า
ถ่ายได้ปะ
เห็นเห็นเห็น
เห็นนะ
เออ
ทุกคนพี่เบลไม่ได้กลัวหรอกจริงๆที่กลัวมาเนี่ยมันล้อเล่น ล้อเล่นจริงๆไม่เคยกลัวหรอกโชว์กล้องเรียนโชว์กล้อง ใช่ไหมน่ารักจะตาย ซียูหนูมีแฟนคลับด้วยนะมีคนเรียกร้องจากเจอหนูด้วย นี่แผลตรงคอหายหมดแล้วเนาะว่าไหม
หายแล้วนะไม่มีนะเออมันยังเป็นแบบไซส์ขนที่มันยังไม่ขึ้นมากกว่า
เสียวเหมือนกันนะเว้ยไม่ใช่ไม่เสียวนะ เสียวเหมือนกันอยู่นะ
<laughs>
แต่เขาไม่กัดมา 2-3 วันแล้วแหละนี่เพิ่งไม่กัดมาได้แค่เมื่อวานวันเดียวเองมั้งเนาะ
ใช่
ก่อนหน้านี้ยังโดนกัดกันอยู่เลยนะคะนี่ก็ถือว่าอยู่ๆก็เชื่องขึ้นมาก็นะคะแบบนี้แหละน่าจะอัปเดตไปพอสมควรแล้วนะคะคลิปนี้ไม่มีการโดนกัดแล้วนะ ดีใจอ่ะ ใครนะคะที่เข้ามาอุ้ยซียูเหรอกัดแน่นอนเสียใจด้วยนะคะไม่มีกัดแล้วน้องซีเชื่องแล้ว นะคะใช่ไหมคะใช่ไหมคะใช่ไหมคะพี่เราทำตัวหน้าหมันไส้มากเลยอะ
เดี๋ยวเขาก็วิ่งมากัดคืบ
ดีใจไงโอ้ยสัตว์เชื่องนะดีใจแต่ตัวนี้เชื่องง่ายกว่าคุณเห็นนะเนาะถามว่าซียูอึฉี่ยังไงนะคะก็แถวนี้แหละค่ะแล้วใครเป็นคนเก็บคะ ไม่ใช่สิคนนู้นนะคะทุกคนเพราะว่าคนนู้นเป็นคนเลี้ยงโอเคสำหรับคลิปนี้ไปแล้วนะคะบ๊ายบาย นี่คือความประทับใจที่ยังคงแน่นหนา